สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะทำการทดสอบบอร์ด drive ที่ใช้ Op Amp เป็นตัว drive นะฮะ ตอนนี้จะเริ่มที่ประเภท Op Amp ประเภท Single Op Amp เบอร์พระเอกเลยนะ พื้นฐานเลยนะครับ UA741CP นะของ น่าจะเป็น Texas Instrument นะครับ นะเป็น Single Op Amp นะ บอร์ดนี้สามารถที่จะใช้ดู Op Amp ได้ด้วย ก็คือในตัวถังเดียวกันมี Op Amp อยู่ 2 ตัว อย่าง UA741 อ่ะเป็น Single Op Amp ก็จะมีตัวถังนึงมี Op Amp ตัวเดียว นะครับ ผมจ่ายไฟเลี้ยงให้วงจรแล้วนะครับ ลองมาดูซิว่าแรงดันไฟเลี้ยง กระแสสงบ แล้วก็แรงดัน Output ขณะที่สัญญาณ Input เป็นศูนย์ไม่มีอ่ะ นะครับ เท่าไหร่นะลองดูนะครับ ไฟเลี้ยงผมเซตไว้ที่บวกลบ 82 โวลต์ มิเตอร์สีเหลืองๆซ้ายมือสุดนะครับ ตัวสีส้มตัวกลางเนี่ยเป็นตัววัดกระแสสงบอยู่ที่ 114 ประมาณนี้นะ 113 114 มิลลิแอมนะ มิลลิแอมนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ super drive นะฮะ บอกเราไม่ใช่ super drive นะครับ ดังนั้นเรา ขับทรานซิสเตอร์ทั้งหมดอยู่ 3 คู่ ผมก็กะไว้ว่าคู่ประมาณ30 มิลลิแอมนะ339 90 มิลลิแอมควรจะประมาณนี้ แต่เราก็เซตไว้ที่ 110 ประมาณ 100 มิลลิแอมเนี่ย 110 100 มิลลิแอมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ รูปคลื่นจะได้เต็มที่ไม่สวยงามนะฮะส่วนแรงดัน output นะฮะฮิโอกิตัวขวามือสุดนะครับ วัดแรงดันขั้วลำโพงนะครับ ซึ่งขั้วลำโพงเนี่ยเราต่อกับ dummy load 8 โอห์มนะครับ 8 โอห์มต่ออยู่นะฮะ 8 โอห์ม วัดแรงดัน output แล้วได้ที่ลบ 2 3 มิลลิโวลต์นะลบ 3 สวิงไปมาอย่างเงี้ยนะไม่นิ่งนะครับ นะถือว่าเป็นเรื่องปกตินะลบ 3 มิลลิโวลต์นี่ต่ำมากนะ โดยทั่วไปบอร์ดไดก็ ถ้าต่ำในช่วง 50 มิลลิโวลต์บวกลบเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ละลบ 3 นะฮะ ทั้งนี้ผมก็ยังไม่ได้ปรับ ตัวแรงดัน output นะ volume ปรับชดเชยสีน้ำเงินนะ25 รอบ ปรับละเอียดนะฮะ เดี๋ยวจะลองปรับดูนะครับ ตอนนี้ output อยู่ที่ลบ 2.93 มันไม่ค่อยนิ่งนะฮะ เดี๋ยวจะลองพยายามปรับดูนะครับ จะได้ไหม ยากสักหน่อย อ๋อ เดี๋ยวต้องจ้ำฮะมีจ้ำมีจ้ำมีจ้ำ ลืมไป ต้องจ้ำนะของผม เริ่มต่ำแล้วนะฮะ ต่ำแล้วนะฮะประมาณ มันสวิงนะ 0.1 มิลลิโวลต์ 0.3 สวิงอย่างเงี้ย นะครับเป็นอย่างนี้ไป นะครับเดี๋ยวเรามาดู scope รูปคลื่นสัญญาณ นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมจะเซตเริ่มที่1กิโลเฮิรตซ์ นะครับผมเซตไว้ละเดี๋ยวผมป้อนแรงดัน input เข้ามา1กิโลเฮิรตซ์ อันนี้เป็น UA 741พระเอกเลยนะพื้นฐานเลยนะฮะ จนทั้งคลิปต่ำลงมาให้เต็มเอา6ช่องมาตรฐานก็แล้วกัน นะยึดไว้เป็นแบบ6ช่อง บน3ล่าง3เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนความถี่ไป เรื่อยๆแล้วก็สังเกตดูว่าระดับ แรงดันเนี่ยอัตราขยายแรงดันระดับเนี้ยต่ำลงไหม ต่ำมากน้อยแค่ไหนนะบอร์ดได้ที่ดีก็ควรที่จะพยายามรักษาระดับแรงดันให้คงเส้นคงวาแม้ว่าความถี่จะสูงขึ้น ก็อย่าให้ต่ำมาก นะแต่มันก็ต่ำนะฮะความถี่สูงก็จะต่ำลง นะครับและรูปคลื่นเนี่ยสวยงามสมบูรณ์ไหม นะอันนี้เป็นความสามารถของ op amp แต่ละเบอร์ นะ ลองดูนะอันนี้1กิโลเฮิรตซ์ผมจะเปลี่ยนเป็น5กิโลเฮิรตซ์นะครับ5กิโลเฮิรตซ์ enter ปึ๊บ เห็นว่าระดับแรงดันยังเต็ม6ช่องนะครับ รูปคลื่นสวยงาม นะ เอาทีๆดีกว่าจะไว้สังเกตดูระดับ เวลาเปลี่ยนความถี่10กิโลเฮิรตซ์10 enter ยังไม่ลดนะระดับแรงดันยังเต็ม6ช่องนะ10กิโลเฮิรตซ์ยังสวยงามนะครับใช้ได้ UA 741นะพระเอกของหลายๆคนนะครับ15กิโลเฮิรตซ์ดูนะ15กิโลเฮิรตซ์ ยังไม่ลดนะฮะยังเต็มช่องอยู่ แต่ดูดีๆนะซีกล่างเริ่ม ไม่เรียบนะเริ่มไม่เรียบ นี่คือ UA 741CP 741นะฮะแต่ระดับแรงดันยังเต็มนะครับ20กิโลเฮิรตซ์ เห็นไหมฮะว่าซีกล่าง มีเริ่มขยุกขยิกบ้างแล้วนะไม่เรียบ เนื่องจากว่า Op Amp 741 เนี่ยนะครับ การความสามารถ power bandwidth ต่างๆของมันเนี่ย ได้ประมาณ 1-2 เมกะเฮิรตซ์มั้ง ถือว่าต่ำนะครับแต่เราใช้ด้าน audio เนี่ยแค่ 20 กิโลเฮิรตซ์ นะว่าไปแล้ว 20 กิโลเฮิรตซ์เนี่ยก็แทบไม่ได้ยินนะครับถือว่าใช้ได้นะกับบอร์ดไดที่เราออกแบบตรงนี้พยายามรักษาระดับแรงดันให้เต็ม 6 ช่องอยู่แม้ว่าความถี่จะสูงๆก็ตาม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำให้รูปคลื่นสวยงามก็ได้แต่ต้องยอมเสียอัตราขยายตรงนี้ต่ำลงนะครับ จะไม่เต็ม 6 ช่องจะต่ำลงแต่รูปคลื่นจะสวย ในบอร์ดนี้ก็ทำ jumper ไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวลองดูที่30กิโลเฮิรตซ์ก่อน 30 Enter จะเห็นว่าซีกล่างเริ่มเบี้ยวๆแล้วนะครับ 741 เรานะครับ ข้างบนก็หัวมนๆแล้วนะครับ 40 กิโลเฮิรตซ์ นะเป็นยังไงฮะรูปคลื่นไม่อยากจะ เหมือนเดิม ตอน 1 กิโลเฮิรตซ์แล้วนะ 50 กิโลเฮิรตซ์ อุ้ยกดอะไรซะเอาใหม่50 กิโลเฮิรตซ์นี่50 กิโลเฮิรตซ์ของเขา741นะฮะ มัน ทำความถี่สูงๆไม่ค่อยได้นะครับแต่อย่าลืมนะเราได้ยินแค่20 กิโลเฮิรตซ์โดยเฉลี่ย นะไม่ได้มาฟังถึง50 กิโลเฮิรตซ์แน่ กลับไปที่20นะก็ ยอมรับได้สำหรับ741นะฮะกับบอร์ดไดตัวนี้นะครับ นะถึงแม้ว่าข้างล่างจะไม่เรียบก็เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวไปดูต่ำๆที่15 เฮิรตซ์กันนะครับ15 เฮิรตซ์ เดี๋ยวปรับ time base ก่อนนะครับ ดูนะ15 เฮิรตซ์6ช่องนะครับ ต่ำลงมาเล็กน้อยนะ15 เฮิรตซ์ นะครับ20 เฮิรตซ์ แล้วก็แต่สัญญาณสวยนะความถี่ต่ำๆก็ยังสวยแต่ต่ำลงมานิดหน่อยนะฮะ20 เฮิรตซ์ก็ต่ำ50 เฮิรตซ์ 50 เฮิรตซ์นะครับ100 เฮิรตซ์ 100 เฮิรตซ์ นะครับ สวยงามนะรูปคลื่นนะครับ พอเห็นแล้วนะฮะพอเห็นเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวผมจะ ไม่ป้อนสัญญาณ input ละนะครับ แล้วไปดูซิว่าแรงดัน output เป็นยังไงบ้างนะเสถียรไหมถ้าเสถียรจะต้องนิ่งๆเหมือนกับ ขาครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกนะครับเรายังไม่ได้ปรับ volume ชดเชยด้านแรงดันนะครับแต่ตอนนั้นน่ะสุดท้ายแล้วเราก็ปรับให้เป็น00นะให้ต่ำๆผลปรากฏว่าแรงดัน output เมื่อเลิกจ่าย input ต่ำนะประมาณ1มิลลิโวลต์นะ 0.5 0.7 สวิงได้แบบนี้ ส่วนกระแสที่เราเซตไว้100นะมันเหลืออยู่94แรงดันบวกลบ82ที่เป็น94 95ก็เพราะว่า sink มันเริ่มร้อนนะครับพอ sink เริ่มร้อนแล้วจะมีทรานซิสเตอร์ตัวหนึ่งที่เราไว้ชดเชยอุณหภูมิแล้วก็ปรับควบคุมกระแส bias พอมันร้อนๆแล้วเนี่ยนะครับตัวไหนวะตัวนี้นะเดี๋ยวชี้ ตัวนี้พอร้อนๆแล้วเนี่ยมันจะ ไปควบคุมกระแส bias ให้น้อยลงจึงเห็นว่าเดิมเราเซตไว้100หรือ110หรืออยู่98เดี๋ยวผมจะเอานิ้ว แตะที่ตัวมันดูนะครับเราจะเห็นว่ามันจาก98 99เดี๋ยวมันจะขึ้นมันขึ้นซะแล้วนะครับ ถ้าเรานิ้วแตะมันจะขึ้น พอเรานิ้วออกคือช่วงแป๊บหนึ่ง จะถ่ายเทความร้อนนะฮะคือเย็นลงอ่ะจะขึ้นปื้ดๆเลยพอผมเอานิ้วออก จาก104 105เดี๋ยวมันจะ ลดลงลดลงจริงป่ะเดี๋ยวต้องดู ต่ำแล้วนะ แต่บางทีความร้อนออกจากตัวไปแล้วมันก็จะปกติ 40 104เดี๋ยวก็ลงมา100แสดงว่าได้ที่มาแล้วนะ แบบเนี้ยก็จะแสดงให้เห็นว่า ตัวทรานซิสเตอร์คุม bias เนี่ยเอามาติดบน heat sink เนี่ยมันก็จะช่วยควบคุมกระแส bias ให้เราด้วยนะค่อนข้างจะดี นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ U อะไรล่ะ นะ UA นะ741 ของ Texas Instrument พระเอกของหลายๆคนนะเป็นเบอร์พื้นฐานเลย นะของนักเล่นบอร์ดได IC Op Amp นะบอร์ดนี้เราก็พยายามออกแบบให้มีความสามารถหลากหลายนะใช้ทั้ง Single Op Amp แล้วก็ Dual Op Amp ได้ด้วย นะครับนะแต่เมื่อเรียบร้อยแล้วในการออกแบบลายปริ้นเราจะทำเป็นแบบซ็อกเก็ตเดียว และใช้เทคนิค jumper เอา นะในการทดสอบนี่จะยินเสียงพัดลมนะอาจจะรำคาญสักหน่อย แต่ต้องทำแบบนี้นะ เพราะที่ความถี่สูงๆแล้ว ประเดี๋ยวมันจะร้อนมากๆไหม้เลยฮะตัว R กับ C ด้าน output so อะไร Zobel Network นะครับ RC Network ด้าน output นะตัวนี้นะ เราต้องใช้ R ถึง 2 ตัว เพื่อที่จะรับกำลังความถี่สูงๆในการทดสอบรวมทั้ง C ด้วย นะถึง 2 ตัว มันขณะนี้ยังไหม้เลยนะยังไหม้เลย ความถี่สัก 10 กิโลขึ้นไปเนี่ยต้องรีบเลยไม่งั้นไหม้เคยทดสอบ ถึง 300 วัตต์มากกว่านั้นไม่ไหวนะไหม้ครับ นะดังนี้ตอนนี้เราในการทดสอบเราทดสอบอยู่ที่ประมาณ 150 วัตต์ นะประมาณ 150 วัตต์ นะเท่านั้นนะครับ ก็พอเป็นแนวทางให้เห็นว่า บอร์ดไดนี้เราออกแบบเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ สามารถใช้กับ Op Amp ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลหรือ Dual Op Amp เดี๋ยวดูการทดสอบเบอร์อื่นๆต่อไปสำหรับ 741 เอาไว้แค่นี้ครับ